พบศัตรูแล้ว
ที่นี่มีสลิง
ไปตรงนั้น
พบศัตรูแล้ว ไป
ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ก็มาดิ ชุบหมดพร้อมบวก
พบศัตรูแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ศึกนี้เดือด ใครจะครองแชมป์
ไปตรงนั้น
สุดจัดเกมนี้เดือดไปไหน
ช่วยด้วย เยี่ยมเลย
กำลังยึด airdrop ป้องกัน